สวัสดีค่ะ สวัสดี NineEntertain แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ หมอดูต๊อกแต๊ก A4 ค่ะ ราศีไหนนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักไม่สมหวังนะคะ ก็ต้องให้เลยค่ะสองราศีที่ต้องพึงระวังมากๆ ในเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยลงตัวนะคะ นั่นก็คือราศีพฤษภค่ะนะคะ เป็นราศีที่ต้องพึงระวังในเรื่องของความรักความรักไม่ลงตัว ถึงแม้ว่าคุณมีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของแบบมือที่3หรือในเรื่องของความไม่ลงตัวนะคะ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ แต่ว่าราศีอีกราศีหนึ่งที่ต้องพึงระวังในเรื่องของความรัก แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าราศีนี้เป็นราศีที่ก่อนหน้านี้คือฮอตมากมาโดยตลอด แต่ว่าปีนี้เนี่ยเป็นราศีที่ต้องพึงระวังในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือราศีธนูค่ะ ที่อาจจะแบบความรักไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ ถ้า2ราศีนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากให้ไปไหว้พระตรีมูรติกับพระพิฆเนศคู่กันนะคะ เพื่อที่จะเสริมดวงให้ในเรื่องของความรักของเราให้ประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อกี้ที่พูดไปนี่คือความรักไม่ลงตัวคุณผู้ชมคะ แต่ถ้าโดนเทแบบที่คาดไม่ถึงเนี่ยนะคะ ต้องยกให้เขาราศีนี้เลยค่ะ ที่มีโอกาสที่จะโดนเทนะคะ นั่นก็คือคนเกิดราศีสิงห์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยราศีสิงห์เนี่ยต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะโดนเทได้นะคะ มีเกณฑ์แหละในปีนี้ที่ต้องพึงระวังนะคะ ถ้าจะแก้เคล็ดนิดหนึ่งไม่อยากให้ตัวเองโดนเทนะคะ ก็แนะนำให้ไหว้พระแม่อุมาเทวีค่ะ
NineEntertain เด็ดดวง รายการที่จะมาวิเคราะห์ดวงกันแบบเด็ดๆ ใกล้ชิด ทุกวันจันทร์เวลา 17 นาฬิกาทาง Facebook Live NineEntertain ค่ะ